มาวันที่สองแล้วนะคะ วันนี้มาขึ้นพระธาตุดอยคำนะคะ หมูก็จะมาไหว้ปู่แสะย่าแสะนะคะ ก่อนที่จะขึ้นพระธาตุดอยคำค่ะ เพื่อจะไปแก้บน วันนี้เราจะมาแก้บนกันนะคะทุกคน ก็คือขอไปแล้วเราสำเร็จเนาะ ก็ต้องมาแก้บนสักนิดนึง
เปิดคลิปมารอบนี้นะคะ หมูแวะสักการะปู่แซะย่าแซะกันสักหน่อยค่ะ เพราะรอบที่แล้วนะคะ มาก็ไม่ได้สักการะท่านเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พุ่งตรงขึ้นมาที่พระธาตุดอยคำเลยค่ะ ที่นี่ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ คนเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แต่ก็อยากจะบอกว่านั่นไม่ใช่อุปสรรคในการแก้บนนะคะทุกคน
ทุกคนหมูอยู่บนพระธาตุดอยคำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าคนเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ใครที่จะมาขอพรก็ให้ตั้งสตินิดนึงนะ เพราะว่าจะมีเสียงไมค์เสียงไมค์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ต้องหามุมดีๆสักมุมอะค่ะ เพื่อจะได้ตั้งสติในการแก้บนนะ ในความรู้สึกหมูก็ใช้สติสตังค์นิดนึงนะคะ
สำหรับใครนะคะที่มาสักการะไหว้พระเทพทันใจ หรือแก้บนเหมือนอย่างหมูนะคะ ขอแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมีสติตั้งจิตให้มั่นนะคะ เพราะนอกเหนือจากที่คนจะเยอะแล้ว เสียงไมค์ตามสายเนี่ยก็เสียงดังไม่แพ้กันเลยค่ะ และสำหรับพระธาตุดอยคำนะคะ นอกจากที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเชียงใหม่แล้ว ท่านเองยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของใครหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะหมูเนี่ยทุกครั้งที่มานะคะ จะขอให้พี่ต้นเนี่ยพามาไหว้เสมอ หมูรู้สึกว่าหมูชอบที่นี่นะคะ และศรัทธาที่นี่มากๆเลยค่ะ
ทุกคนคะลงมาจากดอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้มาแวะที่คาเฟ่คราฟคาเฟ่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้อาหารปลากันเถอะเดี๋ยวจะถ่ายแบบว่าวิวของร้านนี้ให้ดูนะ ก็คือแบบว่าอารมณ์เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ
สำหรับคาบคาเฟ่นะคะ หมูให้เขาเป็นร้านเก๋ไปแล้วหนึ่งค่ะ ดูภายนอกเนี่ยเขาอาจจะเป็นร้านธรรมดาไม่ค่อยน่าสนใจนะคะ แต่ข้างในเนี่ยเก๋มากค่ะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยสามารถนั่งให้อาหารน้องปลาคาร์ฟได้นะคะ อารมณ์เราทานข้าวในบ่อปลาแต่ไม่เปียกอะค่ะทุกคน สำหรับการตกแต่งภายในร้านนะคะ เขาจะออกสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทุกคน และก็บรรยากาศในร้านเนี่ยเย็นสบายไม่ร้อนเลยค่ะ อาหารนะคะก็อร่อยเหมาะสมกับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ
ทุกคนคะเปิดวาร์ปมาที่วัดเจดีย์เจ็ดยอดนะคะ ก็จะเป็นวัดประจำปีเกิดของปีมะเส็งก็ปีที่หมู่เกิดนั่นเองนะคะ ก็จะมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตัวเองนะคะ มาเชียงใหม่รอบก่อนก็ไม่ได้มาไหว้นะคะ รอบนี้ก็ขอจัดเต็มสักนิดหนึ่งไปเดี๋ยวไปไหว้พระกันค่ะ สังเกตได้ว่าตรงทางเข้าที่จะเข้าไปที่พระธาตุน่ะ เราจะจะเห็นได้ว่ามีงูนะคะ เป็นงูเล็กเนาะบ่งบอกได้ว่าเป็นปีเกิดของปีมะเส็งนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพระธาตุพุทธคยาเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประเทศอินเดียใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครไปไม่ได้ก็สามารถมาไหว้ที่นี่ได้นะคะ วัดเจดีย์เจ็ดยอดนะคะ ทุกคน ได้เหมือนกัน
จริงๆแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวปีมะเส็งเนี่ยอาจเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะว่าปีเกิดของชาวเราเนี่ยต้องไปไหว้พระธาตุพุทธคยาที่ประดิษฐานอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะแต่เนื่องจากวัดอยู่ไกลกันคนละประเทศนะคะเราก็สามารถมาไหว้สักการะพระธาตุได้ที่วัดโพธารามมหาวิหารหรือวัดเจดีย์เจ็ดยอดแห่งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เหมือนกันค่ะ หมูมาที่วัดนี้ครั้งแรกหมูก็รู้สึกชอบเลยค่ะเพื่อนๆอาจเป็นเพราะว่าบริเวณรอบๆวัดเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ค่ะทุกคนมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเย็นไม่รู้สึกร้อนใดๆเลยนะคะและถ้ามาตอนเช้าเนี่ยจะดีมากๆเลยค่ะอากาศดีมากค่ะทุกคน หมูมาที่นี่นะคะมันทำให้หมูรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของเราอะมันไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเลยนะคะการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติสวยๆแบบนี้อากาศดีๆแบบนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เที่ยวที่ผ่านมาในทุกๆครั้งเนี่ยเราจะต้องรีบต้องกินต้องใช้แย่งกันเที่ยว มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะมันจะต้องรีบไปซะทุกอย่างพอลำพังแค่ชีวิตประจำวันเนี่ยหมูก็รีบพอแล้วการที่ปล่อยให้ตัวเองอะได้อยู่กับตัวเองบ้างได้ทำอะไรช้าๆบ้างได้อ้อยอิงบ้าง มันก็ไม่ได้แย่นะคะทุกคน
ทุกคนคะตอนนี้หมูก็กลับมาที่พักแล้วนะคะหลังจากไปไหว้พระธาตุ วัดเจดีย์เจ็ดยอดเนาะแล้วก็กลับมาพักผ่อนสักนิดนึงเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อของไว้สำหรับทำบุญถวายสังฆทานในวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดหมูค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นนะ โอเคทุกคนคะก็คือตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กินข้าวที่โอกระสุนเรียบร้อยคือกินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปซื้อของสำหรับทำบุญในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวไปเดินนิมมานกันนะคะเดี๋ยวเก็บภาพมาให้กับทุกคนนะคะ ค่ะตัดภาพมาวันที่สามวันนี้วันเกิดหมูแล้วเย้นะคะก็หมูมาทำบุญที่วัดเจ็ดยอดนะคะทุกคนก็เมื่อวานมาแล้วเนาะแล้วก็เลยว่าเออทำบุญวันเกิดก็มาทำที่วัดเจ็ดยอดละกันวัดประจำปีเกิดตัวเองด้วยนะคะพาที่บ้านมาตอนนี้ก็รอคิวสำหรับทำบุญนะคะเขาจะให้เข้าไปทีละครอบครัวนะคะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะ
วันเกิดปีนี้พิเศษสำหรับหมูมากๆเลยค่ะทุกคนหมูได้มาทำบุญที่เชียงใหม่แถมยังได้มาทำบุญที่วัดประจำปีเกิดของตนเองและยังได้มาแก้บนเลยทีเดียวมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ หมูชอบเชียงใหม่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันเลยทำให้หมูมีความรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีพิเศษกว่าปกตินั่นเองค่ะ
ทำบุญเสร็จแล้วทุกคน พระที่นี่สวดไวมากนะจ๊ะ มาถึงก็ตั้งยะถาเลยจ้า คำถวายสังฆทานหมูแทบไม่ได้ยินเลยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือเราตั้งใจมาทำบุญหน่อยยังไงบุญถึงพ่อถึงแม่เราอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเตรียมตัวไปขึ้นดอยนะคะ ไปถ่ายรูปกับสวนดอกไม้นะคะ ชื่อปางฮาวาเนาะเดี๋ยวยังไง เราไปดูกันว่าปางดอกเอ่อสวนดอกไม้เนี่ยจะสวยไหมอะไรยังไงนะ เดี๋ยวหมูเก็บภาพมาฝาก